ทะคือแม่ของแผ่นดินทุกถิ่นหล้า ปวงประชาน้อมบังคมพระทรงศรี ทะทรงงานสานก่อทอความดี เพื่อไทยนี้ร่มเย็นเป็นสุขใจ จริยวัตรแสนประเสริฐเลิศงดงาม เทิดพระนามก้องล่าเกลียดเกิดไกล ทุกดวงจิตตั้งมั่นทั้งถิ่นไทย ร้อยดวงใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายนิรุฒ มณีพันธ์ คณะผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง การรถไฟแห่งประเทศไทย